ผมจะให้ไอติมเข้าไปร้องเพลง ร้องจบแล้วขอ เบอร์เขามาให้ได้
จะให้พี่เดียวนะคะ ไปเล่นกลค่ะ เอาของของคนดูอ่ะ มาทำไม่ใช่ของของพี่ จากนั้นก็ขอเขาเป็นแฟนห้าวินาทีแล้วก็ เซลฟี่กับเขานะคะ
ขอเป็นแฟนห้าวิ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กัน โอเค มา เยี่ยม เราเลิกกันแล้วนะ
โอเคละมามา อยาก ได้กิน
ผมชอบผู้หญิงตรงนี้ว่า
ชอบผู้หญิงตุง
ตรง
อ๋อตรง ลองทำดูดิทำไมมันอุ๊ย เสียวเนี่ย
ไม่ใช่ของหนู
ภารกิจของวันนี้ผม ทำไปได้ หนึ่งกลุ่ม และไอติมครับ ทำไปได้ทั้งหมด สองกลุ่ม
ใช่แล้ว
โกโก้เย่เย่
รู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจแล้วก็กด subscribe ให้ติมด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ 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 ตรงนี้